บทที่ส4บ่ทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตรตังเอกังสมัยยังพระขวารสเกสุวิหารติกะปิละวัตุสมีมหาวันิมหัตถพิภูตสังเีนะสัตทิมปัญจมัตเตหิมพิภูตสตหิสตเหิวะอรหันติหิทัศหิจโลกะทาตุหิเทวตาเยพุเยนะสันนิปฏิตาหุติพระคันตังทัสนายะพิภูตสังคันจะอะถาโขจะตุนางสุทาวาสกายิกานังเอวะ เพวานางเอตัทโหสิอะแยงโขพระควาสเกสุวิหาราสิกปิลวัตถุชนิงมหาวันีมหาตาพิปุสักเคนะสัดทิงปัญจมเตหิพิขุสติหิสเพหิวะอรหันตหิทัสสิหิจโลกัตุหิเทวตายตุเยนะสัดนิปติตาโหติพระขวนตังทัศนายพิขุสังคัญจัยานุนะมายปิเยนะพระควาเตนุปัสสังกัเมยามะอุปัสสังกัมมิตวาพระขาวโตสันติเกปเจกัคขาถาอภาเสยามาติ อัฏโคตเทวตาเซยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมัญชิตตังวาพาหังปัสสาราเตยะปัสสาริตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวามีวาสุทาวาสีสุเทเวสุอันตากะหิตาพระขวะโตปูตะโตปาโตระหังสุอัฏาโคตเทวตาวตรพระขวันตังอิอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฐังสุ เอกมันตังถิตาโขเอกเทวตาพระวะตัตโตสัตติเกอีมังคาทังอาภาสิมหาสมยโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักขีนาเยวะอะราสิตะสังคันติตอัถโคอาราเทวตาพระ,ะวะโตสัตติเกอีมังคาทังอะพาสิตัตรภพิขโว สัมมาทาัหางสูตรจิตตังอตตะโนโหชุกะมะกังสูตรสารถีวานิตานิฆะเหตวะอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอัตตะโคอราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปะลีพังอินทะขีรังโอหะจะมะมีชาเตจะลันติสุทาวิมะดา จากขบมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทะโคอราเทวตาพราะวะโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาสีนาเตคมิสันติอาปายะปุสมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปลาริภูเรสันติติอาทะโหพระวาพิกขูอ,อามันมาเตสิเยภูยนะพิขเวท,ท,ท,ทัสสุโลกตทาโตสุ เทวตาสันนิปฏิตาหงติตาถาคตังทัศนายพิกุสังคันใจเยปิเตพิคเวอหีสงอาติตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาตสัมปิภควันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหีสงเสยยะถาปีไมหังเอตารหิเยปิเตพิขเวภริสันติอาณาคาตะมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตานางเอตัปรมายวะเทวตาสันนิปฏิตา พวิสันติเสรยถาปิมาหังเกตาระาหิอจิคิามิพิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิพิกขเวเทวกายานังนามามิเทศิษสามิพิกขเวเทวกายานังนามามิสังสุนาถาสาทุกงังนามาสิกาโลธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกุพะคะวโตปัจจโสุงภะคะวาเอตัถะโบจจ สิโลกมะนุกัสสามิยัตถาปุมมาภะตะทัสิตาเยสิตาคิดิคัพพลังปฏิหัตตาสมาธิตาปุาาถูสีหาวัลลีนาโลมะหังสาพิสังพุโนโอทาตามะสะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลา พิญญาโยปัจจสติยตวาวันิกาปิละวัทเวต,ตุวอมันตะยิสัทธาสาวกิศาสนนาเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกคโวเตจอตัตบามกะรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาโตกระหุตยานังอะมานุสานะทัสนังอะเปกิสัตตามัทคุงสหสังอะทะสัตเตลิงสตังเอเกสิสหนสานัง อมนุสานะมัทธสงุงอัปเปเกนันตะมัทธคงทิสาสาพัสาสาพพาปุทิสาสัพพาปุถาอหงตังจสัสพังอภิญญายาวะวาวาคิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกีสัสนีราเตเทวากายาปิกันตาเตวิชนะานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตัยิสามีกิระหิอนุโคปัสโซสัตตาสหัสสาวายะขาภุมมากาปีลาวัฏถวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกกรมุงภิกุณอสมิติงวานังฉะสหัสสาวะหิมะวตายะขาณนัตตาวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน โมทัมนาภิกษุโมพุทธุนสมิติิงวะนางสาตาชิรติสหัสายะขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกษุโมพุทธุนสมิติิงวะนางอิเจเตโสลสหัสายะขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกษุโมพุทธุนสมิติิงวะนางเวสามิตาปัจจสตายะขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกษุโมพุทธุนสมิติิงวะนาง กุมพีโลราชาคาหิโกเวปุลาสาัสสัติเวสะนางพิญญโยนางส,าตาส,าาสาัตตสหัสสังยะขานางอปะยิสุรุภาสาติกุมพิโลราชาคาหิโกสโสปาคาสมิตริงวะนางปุริมันจัตท่สังราชาท้าตาลถุกป,ปัสสาสาติ คันทภานังอาทิปติมหาดาชาสัสสิโสปุตตปิตสสะพระหบุญธนามามหาภลาอิทิมโตชุติมโตว,วนาวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามุงพิก,พกูนังสมิติงว่านังทักกินันจัดที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ ภมพัพนธานังอธิปฏิมหาราชายัสสศิโสพุตตปิตัสัพพระหาวุอินทนานามามหาภราอิทิมัโตชุติมโตวรนวันโตยัสสสิโนมโมทมนาภิกขามุภิกขูนางสมิติงวะนังปัจีิมันจะที่สังราชาวิโูโขปัสสาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายัสสศิโสภุตตปิตัสัพพระหาวุอินทนานามามหาภราอิทิมันโตชุติมัโตวรนวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกขามุภิกขูนางสมิติงวะนาง อุตตะลันจัติสังราชาโกวิโรตบัสสะสติยะคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตสาสะพะหะวุอินทนามามหภรายิทิมันโตชุติมันโตอนันโตยัสสิโนโมทัม,ามนาอภิกรรมุพิภุณสมิติงวานางังปุริมาปุริมาที่สังทะตะะัตตาลทธโธทักคิน,นนะีนาวิโดนหาโกปัจิมีนาะวิรุปโคโกวิโรตุตตะรังที่สังจตตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโทรทิสาท,ทัทธะ มานาอัถังสุวะเนกาปิลาวัถเวเอตังมายาวินโนทาสาอาคูปันวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทนาโกามาเสยโถจะกิน,นุคันทุนิคันทุจปะปดนาโทโอปะมัญโยจะเทวสโสต,โตจะมาตริจิตตะเสโนจะขันทโพโหนโรราชาชนสโก อาคูปัญจสิโคเจวติมพรุสุริยา,าุริยาวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทภาสหราชุภิมุทมนาบิกรมงพิปุนักสมิติงวะนางอาถาคูนาพระสานาคาเดสาลาสาหาตัชากากัมพระลาสะตราอาโกปายาคาสาหายาติพิยามุนาทาตรัฐตาจะ อาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติวานางเยนาคาราเชสะหาสารตินิพพติชาปักขิวิสุทธัจคูเวหายาสตีวะณามชปตาเจตสุปนาอิติเตสนามังอะภะยันตานาคราชาสัมาสิสุปันโนเขมะมกาสิพุทโธสันหาย วาจาหิโอปะหะยันตานาคาสุปนาสารณะ,ะมักังสุพุทังจิตาวาิระหัตเถนะสาม,มุนางอสุราสิตาวาตะโตกาวะวัสิเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรานาทานะเวภะสาเวปะจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมมจีสหะ สัตันจะพระริปุตตานาังสพัพเพวโรจกนาคะจานามกาสันนายหิตะวะพาระินสีนางลาหุภัทะมุป,ปาคะมุมสัมยธานิพัฒนตีพิูุนนสมิติงวะนางอาโปจัตี่วาปัทวีจั เตโชว,ตาาวายโยตธาคะมงวาลนาวาลนาเทวาโสโมจะยัสาสะสสะสหมตตากาลุนากายิกาอาคูเทวายัสสีนโนทัสตีทัสธากายัาสเพนะนัตนนตะวนิโนอิติมโตจุติมโตวนาวณิโตยัสสีโนโมธมนาภิกกามุภิกขุหนังสมิติงวะนางเวนโทจะเทวาสาหาลีจะ อะสามาจัตุเวยามาจันทสุป,ปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุป,ปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรคิตานักขาตานิปุรคิตาวาอาคูมันตะมันทะวะ ลาหะกาวัสุนาวัสเวรเสยโถสักโปาคัสปุรินทัโธทัสติทัศธากายยาสพินานตะบันิโนอิติมโตชุติมโตนวันโตยัสสิโนมุธมนาภิกกมุภิกุลสฟิติงว่านางอาทาคูสาภูเทวาชลามคิสิชาลิวะอริธากาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสวานิสินทัสติทัสสทากยาสัพินาตะวันิโรอิติมันโตยุติมันโตวนาบันโตยัสสินมุธมนาภิกขมุภิกขุนสมิติงวะนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิดทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคงหรโยเทวาเยจะโลหิตตาวาสิโน ปาาคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสินโนทัสเต,เตทัสธากายาสพินานตบตันิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนันโตยัสสินโนโมทัมนาวิกามมพิคนัสมิติงวะนางสุกากลมหาอาลุนาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะัยหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสะามมามตาหาระคะชามิสกาจายัสสินโน ขณะยังอาคาปะชมโนโยทิสาภวิวัตติทัศติทัศธากายาสพินานตะวนิโนอิทิมันโตจติมันโตวันวันโตยัสัสีโนโมทัมนาภิกามุิภูนัสมิติงวะนังเกมิยาตุสิตายามากัะกาจะยัสัสีโนสัมพิตกายลามเสถาโชติมานาจะอาสวานิมานะติโนอาโกะ ครูปาลลิมมิตาทัศเ,เตเตทัศธากายาสัพพินานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต,นาตาวนอมโตยัสสิโนมุธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวะนางสาัทเทเตเทวะนิกายาสัพพินานาตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเย เยจันเยสะทิสาสหะปุทธาชาติมะขีลังโอตะตินณมะนาสะวังทักขีโมคาตะลังนาคังจันทังวะอัศิตาตรีตังสุพัมมาปะละมัโตจะปุตตาอิชิมะโตสหะสานังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวะนางสหัสสะพัมมะโลกานางมหาพัมมา ติถะติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัเสถาอิสราอาโกปเจกะวะสะวตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเกมารเสมาอภิกามิปัสากันหัสะ มันที่ยังเอตะคันหาถาพันธารา,าคีนาพันธามัทุโอสะมันตาปาริวาเลนะคะมาวูมุนจิตาโกจินังอิติตัตหามหาเสโนกันหาเสนงังอปีสะยิปานินาตะละมาหัจาสะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคทะนะ ยันโตวสวิชุกโกตทาโสปจ,จุทาวติสังกุธโทอะสะยังวะเสตันจะสพังอภินยายะวะวะคิตวานะจกกุมาตโตอมัตยิสถาสาวกิศาสนีละเตมาละเสมาอภิกันตาติวิชาณาาภิกขวโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาส,าสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสะ โรมันปีอินชโยงสเพวิชิตะสังขามาพยาติตายัสสิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตชะนีสุต,ตาติ